อย่ายึดติดกับรูปแบบการคุมอาหารที่ไม่เหมาะกับไลฟ์สไตล์เรานะครับ จริงๆนะอันนี้สำคัญมากเพราะถ้าเกิดว่าเรายังดื้อดึง หรือเรายังคงยึดติด หรือเรายังคงแบบทู่ซีที่จะคุมอาหารในแบบที่ไม่เหมาะกับเราแม้ว่าวิธีนั้นมันจะดีก็ตาม แต่ผลลัพธ์ที่ได้มันจะไม่ดีเลยนะครับอ่ะผมขออนุญาตยกตัวอย่างตัวผมเองแล้วกันนะคือผมเนี่ยในอดีตนะครับเป็นคนที่ติดกินจุกจิกมาก ผมจะมีแบบขนมติดตัวแบบเป็นถุงๆเลยโดยเฉพาะช็อกโกแลต <laughs> เนี่ยแล้วผมเป็นคนที่นิสัยแบบเนี้ยหยิบอะไรกินได้ทั้งวันอย่างเงี้ยครับแล้วพอผมเริ่มมาปรับอาหารการกินด้วยการคุมแบบ ไอ เอฟ ผมบอกเลยนะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ทำ ไอ เอฟ แล้วไม่เห็นผลลัพธ์เลยนะครับและทำไม่รอดเลยนะครับนอกจากไม่รอดแล้วยังเห็นผลลัพธ์ที่แย่ลงด้วยแต่อันนี้ขออนุญาตก่อนนะครับว่าผมไม่ได้บอกว่า ไอ เอฟ ไม่ดีนะ ไอ เอฟ เป็นการคุมอาหารที่ดีมากนะครับเพียงแต่ถ้าเราได้ศึกษาเข้าไปในเชิงลึกจริงๆเราจะรู้ว่ามันก็ไม่ได้เหมาะกับทุกคนและผมคิดว่าหนึ่งในนั้นก็คือผมแหละเพราะว่าผมลองทำ ไอ เอฟ อยู่ประมาณ สองสาม รอบแล้วมั้งแล้วมันไม่เห็นไม่เห็นผลเลยสักรอบนะครับเพราะมันไม่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ชีวิตผมอย่างเงี้ยครับแต่พอผมมีการปรับรูปแบบการกินอีกรูปแบบก็คือผมจะกินถี่หน่อยก็คือจะมีหลายมื้อนะครับประมาณ สี่ถึงห้า มื้อต่อวันและแต่ละมื้อผมจะกินห่างกันประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงซึ่งทุกวันนี้ผมก็ยังกินแบบนี้อยู่นะครับและกลายเป็นว่าวิธีการคุมอาหารแบบนี้มันตอบโจทย์ชีวิตผมมากมันทำให้ผมคุมปริมาณและสัดส่วนอาหารได้ดีทำให้ผมไม่ไม่มีพลาดมื้อสำคัญเลยเมื่อก่อนออกกำลังกายหรือเมื่อหลังออกกำลังกายเงี้ยผมไม่มีพลาดเลยไม่ว่าผมจะออกกำลังกายเวลาไหนก็ตามและที่สำคัญก็คือทำให้ผมเลิกหายจากการกินจุกจิกไปโดยปริยายเนี่ยมันคือรูปแบบที่ผมเห็นว่าเอ้ยมันเหมาะกับเราเพราะจริงๆแล้ว เขาเรียกว่าแก่นของการคุมอาหารอย่างเงี้ยครับมันจะมีอยู่แค่แก่นเดียวเท่านั้นก็คือให้เรากินครบทั้งห้าหมู่ในสัดส่วนและปริมาณตามที่ร่างกายเราต้องการไม่ว่าเราจะกินเวลาไหนก็ได้เราจะกินกี่มื้อก็ได้รูปแบบการกินจะกินยังไงก็ได้เอาที่คุณเลือกแล้วมันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ชีวิตคุณแล้วกันเฮ้ยอันนี้ผมพิสูจน์มาแล้วแล้วผมก็เห็นว่าหลายๆคนที่ไม่ได้มีการปรับไลฟ์สไตล์การกินเยอะแต่แค่มีการปรับสัดส่วนของอาหารทั้งห้าหมู่ให้ดีขึ้นเขาก็สามารถที่จะเห็นผลในเรื่องของการคุมอาหารได้ดีมากๆเลยนะครับและมันก็จะดีกว่านี้อีกถ้าเกิดว่าเราคุมอาหารดีแล้วแล้วเราเอาสารอาหารที่กินในแต่ละวันนี้ครับไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยการออกกำลังกายเพื่อปั้นหุ่นโดยเฉพาะการทำ weight training ทุกส่วนควบคู่กับการทำ cardio และนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยถ้าเราทำได้ดีครบทุกมิติผมบอกเลยครับว่าเรื่องของการปั้นหุ่นหรือเห็นผลลัพธ์จากการคุมอาหารจะเป็นเรื่องที่ง่ายง่ายถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ